กราบสวัสดีครับพบกับผม DOOMDREAM แชแนลตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม rov กันอีกเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นริกเตอร์ในเซตสาย damage นะฮะ เราจะมาลองดูว่าถ้าริกเตอร์เล่นสาย damage จะยังโอเคเหมือน patch ก่อนๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ
Intoxicating than any spirit.
สำหรับพลังแฝงที่ผมใช้จะเป็น Curse of Death นะครับ เอามาเร่ง damage แบบสุดจัดเลยนะ แล้วก็จะออกเป็นสาย damage นะครับ ก็คือออก เจาะเกราะ Broken Spear ออก Oni Arm แล้วก็ออกดาบแดงฟารินชูตนะครับ บอกเลยว่าเลสสามชิ้นนี้แรงแรงมากๆ เดี๋ยวตาเนี้ยผมได้เล่นเป็น offlane นะครับ ที่จริงผมจะเล่นเป็นโรมมิ่งนะ แต่ไม่มีคนไม่มีคนเล่น off นะครับ เรายืนเลนเจอกับยีน่านะ ก็เข้าไปตอดก่อนนะครับ ใช้ skill สองกัน damage ไป เดี๋ยวเข้ามารีเลือดที่พุ่มนะครับ เราสามารถรีเลือดได้จากพุ่มนะ เลือดที่เสียไป สำหรับริกเตอร์ออฟเลนผมก็มองว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่นะ ไปเล่น roam จะเก่งกว่าเยอะเลยนะครับ ก็หลังจากที่มัน buff มาใหม่ผมก็ไปเล่นมา ใน rank สิบตานะ สิบตาชนะเจ็ดแพ้สาม ก็ถือว่าเริ่มชินแล้วครับผม เริ่มชินกับดาบน้ำที่มันปรับมาใหม่ละ
There are no bad
ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ damage จากดาบน้ำก็แรงนะครับ แต่ตอนนี้ผมขึ้นมาเติมบนก่อน รู้สึกว่ากาลีจะมาเวทนะ กาลีกับซิปจะมา อ่ายอเจอยอนครับ เจอยอน ตอนนี้คีร่ามาผมผม flick ออกมาแล้ว น่าจะตายนะ น่าจะไม่รอด ก็ต่อให้ไปก่อนนะฮะ ต้นเกมตายไปตัวเดียว ต่อให้ก่อนเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเราเจอกันคีร่า ก็ rune ก็เป็นเจาะเกาะร้อยห้อยคลิกเหมือนเดิมนะครับ
Nathaparan Hivabanin.
มัน buff มาเพื่อที่จะขาย skin นะ ก็หลังๆนี้เอาเราอาจจะเห็นริกเตอร์ใน rank มากขึ้นนะ แต่ก็ยัง ยังเป็นโรมมิ่งที่ยังแพ้ทางพวกวันเดอร์กับมิน่าอยู่นะครับ วันนั้นผมไปเล่นผมเจอมิน่าก็ งัด งัดแทบเลือดแทบไม่ลดไหน แล้วก็มิน่ามันแรงนะครับ แค่ปั่น ปั่นก็สร้างความเสียหายจริงใช่ไหม ตอนนี้เรา อานาคอสป่าเรามาแล้ว ผมงัดไป กลายเป็นดาบน้ำนะครับตอนนี้ ดาบเขียวมันสั้นลงนะ สาย damage ก็จะบางๆนะครับ สายที่ผมแนะนำให้เป็นกึ่งแท้งกึ่ง damage จะโอเคที่สุด เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำสายที่โอเคที่สุดสำหรับริกเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากลองมาเล่นสาย damage ดูว่ามันจะสุดจัดเหมือน patch ก่อนๆหรือเปล่า ตอนนี้ผมลงมาข้างล่าง เป็นดับดับเพียวนะครับ เข้าไปงัด ผมเลเวลสี่แล้วตอนนี้ ผมกด ulti ไปเลย กด ulti ไปนะครับ สวยนาคอส ก็เช็คดาบน้ำไปอีก slow สวย double kill นะครับ ป่าเราเก็บไป cooldown ulti ก็เร็วนะ ถ้า จี เอ็ม จะ nerf อีกผมว่าครั้งหน้าก็ต้อง nerf cooldown ulti แล้วแหละ เพราะว่า late game มามันใช้ได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ skill สองอะ cooldown skill สองมัน แปด วิตายตัวแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มันเกือบเกือบสิบวิอะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอจากการไปเล่นริกเตอร์มาก็คือมันรู้สึกมัน slow กว่าเดิมนะครับ มันไม่พิ้วเหมือนเมื่อก่อนก็คือเวลางัดอะดาบเขียวเวลาที่เราจะงัดปกติรู้สึกว่ามันจะพุ่งไปเร็วกว่านี้นะ แต่ผมมาเล่นตอนเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมันช้านิดนึง แถมระยะมันสั้นลงนะครับ แต่สิบตาก็เริ่มชินแล้ว ตอนนี้ผมมาแล้ว ผมมาโซนเดินเดินเกมให้เพื่อนนะครับ ริกเตอร์เป็นอีกตัวที่เดินเกมได้เร็ว ผมเปิด ulti เข้าไปเลยนะ skill สองกัน damage จากยีน่านะครับ ก็ตอดตอดไป cooldown ผมประมาณ สามสิบ กว่าวินะครับ ตอนนี้ผมจะกลับมาเคลียร์ creep เลนล่างก่อน เอาเล่น roam โอเคกว่านะ อ่ะ เน็ต เน็ตผมไม่ดีนิดนึงนะครับ แต่ก็ดีไม่ได้อยู่ที่ fight ใหญ่ๆ ก็เลยไม่มีเป็นไร ตอนนี้ลืมกด skill สองไปโดนชาร์จของยีน่าไปนะครับในอินเทอร์เน็ตผมไม่ค่อยดีนะ โอเค เน็ตมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเดินไปเติมเลนบนก่อน
Soldiers.
ถ้าจะเล่นริกเตอร์ออฟเลนผมแนะนำให้เป็นซูเปอร์แมนดีกว่านะซูเปอร์แมนเดินได้เร็วกว่าเยอะ แล้วก็มี ซี ซี ผมเปิด ulti มาเลยนะครับ สไลด์มาไม่โดน แต่ก็เรียบร้อยฮะ ความเสียหายจริงระเบิด ติดใบนะ ulti ของริกเตอร์ ตอนนี้เราชนะ offlane นะครับ ช่วย ช่วยป่าตี <laughs> ลัดเฉยเลย ก็ขอโทษด้วยนะป่า ตอนนี้เราเดี๋ยวเรามาเคลียร์ creep เลนกลางนะครับ ป่าฝั่งตรงข้ามเป็นคีร่านะ ก็คีร่าก็เป็นตัว late game นู่น ถึง damage จะจัดจริงๆ ป่าเราเข้าไปแล้วผม skill หนึ่งเข้าไปคีร่ากดแข็ง อ่าผมกด skill สองเคาน์เตอร์ไปนะครับ ได้ buff ของคีร่ามา ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น Omni Arm นะ ตีเร็วได้เลือดแล้วก็ได้ลด cooldown นะ ครับ
Mage is
สาย damage บอกเลยว่าเล่นสนุกจริงๆ แต่ก็บาง ก็ต้องแลกมากับความบางนะครับ ความแรงแลกกับความบาง ตอนนี้ป้อมข้างบนแตกแล้วผมบอกเพื่อนสลับเลนก่อน ตอนนี้กลายเป็นพุ่มอันตรายแล้วนะ ใครผ่านมาเดินไม่ระวังก็นะเจอเจอเจอหนึ่งตัวกาลี ผมมันติดเข้าไป skill สองหลบกาลีหลังแล้วหลบอยู่หลังกาลีเรียบร้อย คิวไปสามตัว กาลีเปิด ulti มาก็ไปหลบอยู่หลังกาลีเลยนะครับ เอาละ ได้โอนี่อาร์มชิ้นแรกแล้ว เดี๋ยวเก็บนกก่อนนะครับ เจอคีล่า ผมกด skill สองไป flicker หนีออกมาเลยนะ เดี๋ยวผมไปเติมช่วยป่าก่อนนะครับ เลี้ยงไปดาบน้ำไป สวย เสียดายดาบน้ำมันพุ่งใกล้กว่าเมื่อก่อน บอกเลยว่ามัน ถ้ามันปรับมาเหมือนเดิมนะ แบบ ใน rank อะริกเตอร์ต้องเกือบทุกตาบอกเลยตอนนี้ ตอนนี้ริกเตอร์มันไม่ใช่ pick แรกๆแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันแย่งกัน แย่งกันเลือก pick ริกเตอร์เป็นตัวแรกๆนะ แต่ตอนนี้ไม่ละ
Being on the hunt can be more intoxicating
แต่ก็เราก็จะเห็นริกเตอร์ใน rank มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาลองเล่นเป็น เกมธรรมดานะ ถ้าเอาไปเล่นใน rank เดี๋ยวในโดนทีมตัวเองด่านะฮะ แล้วผมอ้อมมา ดักรอตัวหลงก่อนนะฮะ
I would.
ป่ามาแล้วป่ากระโดดมาผมเปิด ulti เข้าไปงัดไป ป่าออกไป สวยนะครับ เพื่อนเราได้ฟ้ากาลีได้ฟ้าไป เนี่ยริกเตอร์มันข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเดินเติมเกมได้เร็วนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งผ่านวิ่งผ่านแม่น้ำเนี่ยก็วิ่งเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็พลังแฝงที่เป็นรองเท้าก็เพิ่มความเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเจอยีน่าดับน้ำเข้าไป ดับน้ำก็แรงอยู่นะ ตอนนี้ผมได้อมนี่อาร์มแล้ว ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นดาบแดงฟลินทูธเลยนะครับ damage แรงๆเลย เดินเร็วนะมันเดินเติมเกมได้เร็ว แต่ซูเปอร์แมนจะเร็วกว่า
Is what I live
ซูเปอร์แมน passive จะดีกว่านะครับ แต่สำหรับการดักพุ่มแล้วริกเตอร์จะโอเคกว่า แต่ถ้าการเดินเติมเกมอะซูเปอร์แมนจะยังโอเคกว่าเยอะเลย ป่า ป่าอยู่เลนเราเมื่อกี้เห็นแวบๆ มียีน่าเลยนะครับ ยีน่ากาลี
No bad situations.
สองสามตัวนะ อ่าป่าลงไปขวาแล้วตอนนี้
There are only
ผมเปิด ulti เข้าไปเลยครับ นะโอ้แรงแรง แต่ damage ก็แรงนะเหมือนกัน แต่ถ้าเข้าสุดจริงๆผมอาจจะตายนะครับ เพราะว่ามันสองหนึ่งเนาะ
Down they go.
แหมเริ่มเริ่มเข้ามือตัวเองแล้ว เดี๋ยวริกเตอร์ต้องลง rank รัวๆแล้ว ผมเป็น main ริกเตอร์ตั้งแต่เกิดเลยนะอี
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
เดี๋ยวเคลียร์ creep เลนบนก่อนนะครับ เร่งเงิน
How ironic.
พลังแฝงก็เป็น Curse of Death นะ ตีครบสามครั้งก็ระเบิด แรงๆครับตานี้ แต่ก็แลกมากับความบาง ถ้าฝั่งตรงข้ามตัวบางเยอะ เซตเนี้ยโอเคนะ พุ่งไปหาตัวบางๆ แล้วก็กด ulti เลยนะครับ combo ก็ในการ combo ผมแนะนำให้เป็น สาม ใช้ ulti ก่อน ulti ปุ๊บงัดเลยนะ อย่า ulti ทิ้งช่วงไว้นานนะฮะ ตอนนี้ยีน่า <laughs> โชว์โง่ไป พลาดนะครับ ไม่ได้ใช้ combo นาน งัดกับ flicker ตอนนี้ก็งัดวืดไปนะเมื่อกี้ คีร่ามานะครับตอนนี้ สวย นาคอสขัดคีร่า คีร่า คีร่าตายนะครับ เดี๋ยวผมมาโซนไม่ให้ซิปมาหา เดี๋ยวขอตัวกลับไปรีเลือดก่อนนะ เลือดโลละ ก็ทริคในการกลับไปรีเลือดของริกเตอร์นะครับ ผมแนะนำให้เข้าพุ่มไปรีเลือดนะ เพราะว่ามันจะฟื้นฟูเลือดที่เสียไปนะ ก็ทำให้เรากลับไปบ่อแล้วก็เติมเลือดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เงินห่างกับป่าประมาณ สองพัน นะครับ ป่าฝั่งตรงข้าม สองพัน เนาะ ก็แรง แรงสุดจัดเลยตอนเนี้ย สาย damage บอกเลยว่าถ้าเกมนำอ่ะจะแรงมากๆ แต่ถ้าพลาดขึ้นมาก็ความบรรลัยจะกลับมาหาตัวเองนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมาละ มาเปิด ulti เข้าไป ซิปอมไปแล้วตอนนี้ซิปอมไปแล้วผม เออ ซิปกด ulti ออกไปนะครับ นึกเกือบ เกือบได้ป่านะ เกือบได้คีร่าแล้วเมื่อกี้อะ แต่ซิปอมไปก่อน ตอนนี้เราได้เปรียบนะครับ แต่ก็โล เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนกลับไปรีก่อน เดี๋ยวผมพยายามดันคลิปให้สูงๆนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเป็นเมนริกเตอร์ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ อยากดูเทคนิคการเล่นริกเตอร์ของเพื่อนๆนะฮะ เอาละตอนนี้ป่าเรา
Those who walk the edge of the darkness.
ป่าเราเอา dark นะครับ ผมเข้า เข้าพุ่มหาตี dark เลย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ tank dark ได้นะ ที่ยืนให้ dark ได้ ฝั่งตรงข้ามมา เออ เรียบร้อย dark อยู่ที่ผมนะ ผมได้ dark มา เกือบเสีย dark ให้ฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งตรงข้ามมาสามตัวเมื่อกี้ ตอนนี้ได้มังกรอยู่ที่ผม เดี๋ยวผมต้องเลือกก่อนว่าจะปล่อยที่เลนไหน ไอเทมชิ้นถัดไปผมจะออกทอยมากันเวทนะครับ เอามากันคีร่าเนาะ ตอนแรกว่าจะออก damage ล้วนอยู่แล้ว แต่มัน late game แล้ว ถ้า damage ล้วนเราก็บาง ฉะนั้นเอามา เอา เอาอุปกรณ์ป้องกันมาสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้แช่แล้ว ผมกระโดดเปิด ulti เข้าไป ตีเข้าไปล้วงหลัง ล้วงแถวหลังแล้ว ตอนนี้แถวหลังโดนคีร่า เหลือคีร่านะครับ ตอนนี้คีร่า คีร่ากดอันนี้ เรียบร้อย คีร่าตายไป ผมปล่อยมังกรเลยแล้วเมื่อกี้เพราะว่าผมจะตาย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เหลือยีน่าตัวเดียว เหลือยีน่าแค่ตัวเดียวนะ อาจจะจบบ้านได้ตอนนี้ เป็นยังไงครับเพื่อนๆสาย damage บอกเลยว่าแรงนะ เก็บ triple kill ไป สาย damage ก็แรงนะครับ อีกเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้กับเพื่อนๆในการเล่นริกเตอร์ให้สนุกนะ บอกเลยว่าเซตเนี้ยเมื่อก่อนมันสนุกมาก เมื่อก่อนผมก็ออกเซตนี้บ่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ออกกึ่ง tank กึ่ง damage นะ เซตที่ดีที่สุด ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับริกเตอร์สาย damage นะ แรง บอกเลยว่าแรงนะครับ แล้วก็ล้วงง่ายมากล้วงแถวหลังเนี่ยเมื่อกี้ผมพุ่งเข้าไปถึงแถวหลังเข้าไปอยู่กลางวงไฟนะครับแล้วก็ skill สองกดเข้าไปก็กัน damage นะ สำหรับ เอ็ม วี พี ก็ตกเป็นของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกด
This will not go unpunished.
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ